สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนิ่มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยในเรื่องของการอ่านนะคะ ออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ถ้าเป็นหนังสือของนักเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 76 นะคะ การอ่านบทร้อยแก้วนั้นนะคะจะต้องอ่านแบบไหนนะคะ มีการเว้นวรรคอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปวิดีโอเนื้อหานะคะ อธิบายนะคะ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านร้อยแก้วและมารยาทในการอ่านกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องการอ่านร้อยแก้วกันก่อนดีกว่าครับ การอ่านร้อยแก้วหมายถึงการอ่านข้อเขียนที่นำคำมาเรียบเรียงเป็นข้อความหรือเรื่องราว ซึ่งมีแบบต่างๆ เช่น พรรณนา อธิบาย คำสั่ง ข้อแนะนำ เป็นต้น ต่อไปเรามาดูข้อปฏิบัติในการอ่านร้อยแก้วกันบ้างดีกว่าครับ การอ่านร้อยแก้วอ่านได้ทั้งอ่านออกเสียงและอ่านในใจนะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้ครับ 1. อ่านคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธี เช่นคำประสม คำควบกล้ำ อักษรนำ คำพ้อง คำที่มีรอหัน 2. อ่านออกเสียงพยัญชนะให้ชัดเจน โดยเฉพาะคำที่มีรอเรือ ลอลิง และคำควบกล้ำ 3. อ่านคล่องไม่ติดตะกุกตะกักหรือหยุดชะงัก โดยพยายามใช้วิธีกวาดสายตาล่วงหน้าไปก่อน และอ่านออกเสียงตามหลัง 4. เว้นจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้อง รู้จักเน้นคำเพื่อไม่ให้เข้าใจความหมายผิดไป 5. อ่านออกเสียงแบบพูด บางครั้งอาจต้องใช้น้ำเสียงและแสดงอารมณ์ตามเนื้อเรื่อง 6. เน้นท่าทางในการอ่าน อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง เช่น การจับหนังสือ ระยะการวางหนังสือห่างจากสายตา ท่ายืน การมองผู้ฟัง เป็นต้น 7. เข้าใจความหมายของข้อความที่อ่าน โดยจับใจความสำคัญ สรุปความอธิบายรายละเอียด หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อความที่อ่าน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ถึงข้อปฏิบัติในการอ่านร้อยแก้วกันไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับปัจจัยสำคัญของการอ่านร้อยแก้วกันบ้างดีกว่าครับ ปัจจัยสำคัญของการอ่านร้อยแก้วมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก ความเข้าใจสาระของบทอ่าน ก่อนจะอ่านให้ผู้อื่นฟัง เราต้องอ่านข้อความนั้นให้เข้าใจเนื้อหาถ่องแท้เสียก่อน เพื่อจะได้ปรับน้ำเสียงและกิริยาอาการให้สอดคล้องกับบทอ่าน และสามารถออกเสียงคำทุกคำให้ถูกต้องชัดเจน ปัจจัยสำคัญข้อต่อไปคือ ความพร้อมทางร่างกายและจิตใจ ผู้ที่สามารถอ่านได้น่าฟังจะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี คือไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่อิดโรย ไม่ว้าวุ่นสับสน หรือตื่นเต้นจนเกินไป
ข้อแนะนำที่ทำให้การอ่านไม่ว้าวุ่น สับสน หรือตื่นเต้นมีดังนี้ การอ่านชื่อเฉพาะ หรือถ้อยคำที่แปลกหู ต้องอ่านช้าๆ และชัดถ้อยชัดคำ ฝึกอ่านออกเสียงคำที่ออกเสียงยากไว้ก่อน ทำเครื่องหมายเพื่อช่วยในการอ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง ถ้าต้นฉบับที่อ่านเป็นลายมือเขียนของผู้อ่านเอง ต้องเขียนตัวโต ชัดเจน และเป็นระเบียบเพื่อให้อ่านง่าย ปัจจัยสำคัญข้อต่อไปคือ
การใช้เสียงให้มีประสิทธิภาพควรคำนึงถึงอัตราเร็ว ความดัง ระดับเสียงสูงต่ำ และคุณภาพของเสียงดังนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณภาพของเสียงประกอบด้วยอะไรบ้าง คุณภาพของเสียงประกอบด้วย อัตราเร็วในการเปล่งเสียง การอ่านช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับเนื้อหาของบทอ่าน เรื่องที่เข้าใจง่ายอาจอ่านให้เร็วกว่าเรื่องที่เข้าใจยาก ความดังในการเปล่งเสียงขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ฟังและสถานที่เป็นสำคัญ ข้อสำคัญไม่ต้องตะโกน นอกจากนี้ควรเน้นเสียงหรือบังคับความดังของเสียงให้สอดคล้องกับความหมาย และความรู้สึกที่มีอยู่ในบทอ่านด้วย ระดับความสูงต่ำของเสียงควรปรับระดับเสียงให้สอดคล้องกับความหมายของข้อความ ถ้าใช้ระดับเสียงเดียวกันตลอด เช่น เสียงสูงตลอด ผู้ฟังจะรู้สึกเหนื่อย เสียงต่ำตลอด ผู้ฟังจะรู้สึกเบื่อหน่าย ง่วงนอน
และสุดท้ายคือ คุณภาพของเสียง แต่ละคนมีคุณภาพเสียงต่างกัน ตามปกติคุณภาพของเสียงขึ้นอยู่กับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงและอารมณ์ เช่น โกรธ เศร้า เสียงอาจสั่นพร่าแปลกไปจากเดิม การปรับปรุงคุณภาพของเสียง จึงต้องพยายามถนอม และรักษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียง ให้มีสุขภาพดี และต้องรักษาสุขภาพจิตให้ดีด้วย
นักเรียนครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในการอ่านกันต่อเลยนะครับ มารยาทในการอ่านมีดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น ข้อ 2 ไม่เล่นกันในขณะที่อ่าน ข้อ 3 วางท่าทางที่ถูกต้อง เหมาะสมขณะอ่าน ข้อ 4 ไม่ทำลายหนังสือหรือทำหนังสือชำรุด ข้อ 5 ไม่ควรแย่งหนังสือหรือชะโงกหน้าไปยังหนังสือขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่านสามารถทำได้อย่างไร ในนักเรียนคนใดช่วยครูบอกได้บ้างครับ ผมครับครู การเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่านสามารถทำได้ดังนี้ครับ เริ่มจากรักการอ่าน โดยให้เราสร้างความรู้สึกว่าหนังสือเป็นเพื่อนที่ดีมีคุณค่า หากได้อ่านย่อมทวีประโยชน์ต่อตนเอง ผู้ที่รักการอ่านมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตครับ ผมขอตอบครับครู การสร้างนิสัยใฝ่รู้ให้มีความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้อยู่เสมอ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพราะความรู้ดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างให้เราเป็นคนรอบรู้ครับ
หนูขอตอบค่ะครู การเตรียมความพร้อม คือควรเตรียมความพร้อมของตนเองว่ามีมากน้อยเพียงใด ความพร้อมดังกล่าวนี้ได้แก่ ความพร้อมทางกาย คือสุขภาพดี ไม่มีปัญหาด้านสายตา ความพร้อมทางใจ คือมีเหตุผลแน่ชัดว่าอ่านสารนี้เพื่ออะไร เพื่อความรู้ เพื่อสอบ หรือเหตุผลอื่นๆ จากนั้นจึงอ่านอย่างมีสมาธิและปราศจากความกังวลใดๆ ความพร้อมทางสภาพแวดล้อม คือเลือกสถานที่ในการอ่านที่เหมาะสม บรรยากาศดี มีแสงสว่างเพียงพอ
ผมขอตอบครับครู การจัดสรรเวลาในการศึกษาค้นคว้า คือมีการแบ่งเวลาสำหรับศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเอง ควรกำหนดเวลาสำหรับอ่านหนังสือ และทบทวนบทเรียน ฝึกจนเคยชินเป็นนิสัยครับ
หนูขอตอบค่ะครู และสุดท้ายของการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่าน ก็คือการนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำความรู้ที่เราได้จากการศึกษาค้นคว้า มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในการเรียนและในชีวิตประจำวัน เพราะยิ่งนำความรู้มาใช้มากเพียงใด ก็จะกระตุ้นให้เกิดความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมมากขึ้นในภายหลังค่ะ
นักเรียนรู้ไหมครับว่าการฝึกนิสัยรักการอ่านจะช่วยให้นักเรียนเป็นนักอ่านที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิต
พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พบกับครูนิ่มในการอธิบายนะคะ การทำแบบฝึกหัดนะคะ การอ่านบทร้อยแก้วนะคะ อ่านอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ และต้องมีการแบ่งวรรคตอนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่1เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วต่อไปนี้ โดยใช้เครื่องหมายแบ่งวรรคตอนนะคะ และออกเสียงให้ถูกต้องตามหลักของการอ่านนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาของการบรรยายโวหาร เรื่องวังไกลกังวล เดี๋ยวเรามาแบ่งพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ วังไกลกังวล นักเรียนทำเครื่องหมายค่ะ ด้านหลังคำว่าวังไกลกังวลนะคะ ทำเครื่องหมายนะคะ หลังคำว่าวนค่ะ เครื่องหมายแบ่งวรรคตอนนะคะ เป็นวังที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นทำเครื่องหมายค่ะ ที่ตำบลวังหินทำเครื่องหมายค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะทำเครื่องหมายวรรคตอนไว้นะคะ ในพ.ศ. 2469 ทำเครื่องหมายแบ่งวรรคตอนไว้ค่ะ เพราะทรงโปรดธรรมชาติที่นั่นมากทำเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าให้พระคลังข้าง ที่ซื้อที่ดินเพื่อสร้างวังทำเครื่องหมายค่ะ และ มีผู้น้อมเกล้าถวายที่ดินบ้างทำเครื่องหมายค่ะ พระตำหนักในวังไกลกังวลมีนามคล้องจอง กันคือทำเครื่องหมายค่ะ พระตำหนักเปี่ยมสุขทำเครื่องหมายแบ่งวรรคตอนค่ะ ปลุกเกษมเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เอิบเปรมเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ และเอมปรีดีนะคะ ในปัจจุบันทำเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนิน แปรพระราชฐานไปประทับแรมทำเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ ณวังไกลกังวลในฤดูร้อนนะคะทำเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ และโปรดเกล้าให้ซื้อที่ดินและก่อสร้างอาคารเพิ่มเติมทำเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ รวมทั้งโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงเรียนไกลกังวลขึ้นเป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ วังไกลกังวลมิได้มีฐานะเป็นพระราชวังทำเครื่องหมายค่ะ เพราะไม่ปรากฏมีพระบรมราชโองการประกาศยกเป็นพระราชวังทำเครื่องหมายค่ะ ดังเช่น พระราชวังอื่นๆทำเครื่องหมายค่ะ จึงยังคงเรียกว่าทำเครื่องหมายค่ะ วังไกลกังวลเห็นไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การแบ่งวรรคตอนนะคะ ในบทร้อยแก้วนะคะ เด็กๆสามารถทำเครื่องหมายตามที่คุณครูอธิบายให้ฟังเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิ่มก็ขอจบการเรียนนะคะ ในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ